ครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ตอนเลิกงานนะฮะ FC รถดั้มนี่มาเต็ม เขาเลิกงานแล้วครับห้าโมงกว่าแล้ว
โอ้ยน้ำเล่น
โอ้
ไอ้ไรเจ๊น้ำไอ้ไร
ไอ้โรบอลลดเลยลดออกไม่ได้ที่อะไรมากเบอร์ถึกจ้อ
สวัสดี
กลับด้านเลย ไอ้น้ำยาน้ำยาเอมันมันกลับด้านกันไอ้ไอ้ตัวรถมันต้องเป็นเพิ่ม
อืม
ไอ้เพิ่มมันกลายเป็นลด
เท่อะดูอะแบงค์พับ FC รถดั้มมาเต็มเลย เนี่ย เยี่ยสุดยอด
แล้วก็มาพูด
เอ้ยพี่ตาเตะได้เราวิ่งแล้วกระรถ <laughs> ทุกเที่ยวอ่ะ โอ้รถใหม่นี่สภาพดูยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ โดนจัดรับน้องใหม่นะฮะ พี่คิดจัดให้ โอ้หมดแล้ว ยังไงก็ไม่หมดครับรถพิตะ ดูครับดินติดเต็ม อาเซกระบะเอาไปครับ โอ้ทางน้ำมันเนาะ
ที่มันใหญ่
โคตรใหญ่อ่ะ โอ้พิตะคนกลับทุกเที่ยวเลยเนาะ
ไม่เว้ย
ลงกับรอบละสอง
<laughs> ว่าเที่ยวนั่นแต่แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
ไม่ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> มันยกได้เตี้ยกันครับคันนี้
ซอแล้วก็บอลรถเนี่ย เหนื่อยมากเลยอ่ะ
อ่ะปล่อยไอ้เชื่อเลย เฮ้ยเบิร์ดตัวสีฟ้าละมอด
เออซอแล้ว
จ้าไอ้รถให้มันมัดเกียร์จ้ะ
เออ
เฮ้ยไม่ที่คอมดีกว่า
เปิดให้มันอยู่กลางมันจะพอดี
เอ้ยอารมณ์ เรื่องอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย ไปอะไรเนี่ย
โอ้เมื่อกินตะกี้กินตะกี้อันนี้ละสุดถ้าไอ้ไอ้กินนะ
<laughs>
มันต้องเปิดให้มันอยู่กลางกลางจะได้
กลับด้านไอ้ตัวผมซ้าย
เลยเลยไปไปนิดเดียวก็พอแล้ว
ลูกกีฬาสีแก้วจ้า
เราไม่ได้เรียกหรอ
น้ำท่วมไม่ได้
แล้วน้ำยาเอหมดจะเจอแล้วน้ำยาเอ
มันไม่หมดหรอกแต่ว่า
มันไม่หมดหรอกมันความรุนแรงน้ำน้ำแข็งมันจับ
ไม่น่าตา
โน่คนขับคนใหม่แล้วมาแล้วคันขาวอ่ะเอ๊ะอย่าลิง
ฮะ ใจเดียวตัวนี้
เออโรบเลยรถจะได้ ต้องโอนใจเลย
คันนี้ติดไหมครับ ติดอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ เสร็จแล้วนะ วันนี้รถไม่อึดอยู่ไม่ได้นะครับทางมันหนืด รถคันนี้ไม่ค่อยติดนะครับยกได้สูงนะ มันอยู่ที่การยกดำนะครับถ้ายกได้สูงมันก็ ยี่มันจอดเทียบเนี่ยเลยเนาะ ไปโอ
ในสิบกับเบอร์โส ขออะไรสามสี่
จอดเทียบเนี่ยแต่ได้เนาะ
เที่ยวกับ
จอดเทียบเนี่ยแต่ได้ในจอดหรอ
แรงโอนมา
นู่นต่อเพียงเกิดแต่เนาะ
ไม่เอา
หน่อย
แต่ว่ารายได้น่าจะได้อยู่เพราะว่าเราวิ่งไปงานนอกเรา ได้ไง เก้าร้อย
เก้าร้อยห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยหมดตั้งแต่นานแล้วน้ำมันเก่าแน่นอนอ่ะ
เก่าคนนี้เลยไปของมันเก่าเลย
แมนเต้
ห้าร้อยนี่หมด
เหลือแหละ